ชื่อนายนิคม หน่อสีดานะครับเนาะอายุ52ปีครับผมบ้านหน้าตองตำบลนายุ่งอำเภอนายุ่งจังหวัดอุดรครับผม ได้เข้าโครงการอ้อยต่อนะครับ ส่งอ้อยกับโรงงานไทยอุดร2ปีแล้วครับผม เริ่มเฮ็ดอ้อยมาก็ได้ประมาณ8ปีนะครับเนาะก็มาเข้าโครงการ อยู่บ้านนาขามครับเพิ่นมาซอยเหลือหลายอย่างครับเนาะเรื่องการบำรุงอ้อยต่อนะครับเนาะอ้อยต่อผมก็มีอยู่ประมาณ19ไร่ครับผมเพิ่นมีการซอยเหลือเรื่องปุ๋ย เรื่องฉีดยาคุ้มหญ้านะครับเนาะ หลายๆอย่างตะกี้แต่เขามันเป็นป่าปามนะครับเนาะแถวนี้นะครับเนาะผมได้ รื้อป่าปามออกเห็นเพิ่นมีโครงการซอยเหลือเลี้ยงไอ้ปุ๋ยเลี้ยงยาเลี้ยงพืชอื่นมาเป็นอ้อยนะครับเนาะเพิ่นมีการช่วยเหลือนะครับเนาะผมก็เลยได้ลงอ้อยลงเบิงครับลงไม้นี่12ไร่ครับผม ก็ได้เครื่องปลูกมาจากทางโรงงานครับเพิ่นช่วยเหลือครับ คือเฮาบ่ได้ซื้อเนาะก็สำบายเนาะ <laughs> ปลูกอ้อยนะครับเนาะแตะเก่าผมจะมีรถไถสมน้อยนะครับเนาะ50แรงปลูกมันจะล่องทีนะครับ ผมก็ได้ เห็นลูกชายผมไปอบรมทางโรงงานเพิ่นมีโครงการอบรมนะครับเนาะเรื่องการปลูกอ้อยหลายๆอย่างนี่แหละครับผม ก็เลยมาหันปลูกห่างลองเบิงโอเคครับปลูกห่าง ต้นใหญ่แล้วก็ฉีดยาที่ก็ง่ายนะครับ นี่เป็นปีแรกนะครับเนาะสายน้ำหยดก็ เฮ็ดที่แรกก็เขาเจ้าก็มองเห็นอยู่เขาเจ้าก็ว่าโอ้ยไอ้นี่เฮ็ดหยังวะ คือผีบ้าเด้อเขาเจ้าว่าเนาะ <laughs> ผมก็เลย แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามาย่างไก่เขาเจ้าก็ยกโปมือให้เขาเจ้าว่าสุดยอดเขาเจ้าเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ผมใช้น้ำของน้ำบาดาลนะครับเนาะเจาะบาดาลค่าไฟก็บ่แพงนะครับ เดือนนึงช่วงนี้ของผมตกอยู่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับ คันเว้าไปแล้วถ้าค่าธรรมเนียมผมก็98บาทนะครับเพราะหม้อผม15แอมป์อย่างอุปกรณ์ของผมนี่ น้ำหยดนี่ผมสั่งซื้อนะครับมันก็เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทต่อไร่ครับ ทั้งแป๊บน้ำเนี่ยครับแป๊บ2นิ้วของเขาเนี่ยครับทั้งสายน้ำหยดเนี่ยครับผมก็เกิน1,000นะครับต่อไร่ครับผม น้ำหยดเนี่ยประมาณนั้นครับผมต่อมาเนี่ยไม่เฮ็ดให้ตัวดองนะครับผมเพิ่นอยากลองเบิ่งไปต่อยเพิ่นเบิ่งแล้วเฮ็ดให้เพิ่นแล้ว มันตกไปไร่หนึงอยู่ประมาณ400กว่าบาทนะครับบ่ฮอดพันคือผมสำนะเดือน10มื้อให้3ครั้งครับนี่น้ำหยดนี่ก็ถือว่า คันให้เลี้ยงไรก็จังไดก็อย่ามันไอ้ตัวที่มันพันได้ขึ้นอย่ามันเน่าไหมครับ ยันอ้อยมันเน่าก็ได้ให้3ครั้งต่อเดือนครับประมาณนั้น หลังจากปลูกอ้อย แล้วนะครับเนาะใส่สายน้ำหยดแล้วผมก็เลยได้ซ้ำตาอ้อยนะครับเนาะแซมอ้อยที่หมองใดที่มันบ่เกิดนะครับหมองมันห่างๆนะครับมื้อเช้านี่ก็ได้แซมลงหมดเลยครับนี่เป็น10กว่ากอแล้ว แซมหมองใดที่มันบ่เกิด เกิดบ่ดีนะครับ มันจะได้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ บ่เคยได้กากหมอกองเพราะผมบ่รู้จักหมองมันครับว่ากากหมอกองเป็นจังไดบ่เคยเห็นเลยครับผมเพราะว่าเฮาปลูกอ้อยอยู่ไกลโรงงาน ครับพื้นที่มันอยู่ไกลโรงงานเมื่อรู้จักโครงการว่ามีขี้หมอกองให้เป็นปุ๋ยในการใส่บำรุงอ้อยต่อ หรืออ้อยปลูกใหม่ก็ใช้ได้นะครับ ปีที่ผ่านมาผมก็ได้มา2พวงนะครับเนาะโอเคนะครับบำรุงอ้อยต่อได้ดีครับผมดินร่วนซุยดีครับผมอ้อยงามผู้ใดไก่ทางไปเขาเจ้าก็สะอ่อนนะครับว่า ใช้ปุ๋ยยังคืองามแท้ก็จะว่าอย่างนะครับ <laughs> หรือว่าปุ๋ยจากโรงงานแล้วมันไม่ขี่หมอกองมาให้แต่ว่าอย่างนะครับ ผมปลูกข้าวโพดแซมอ้อยนะครับผม หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วลำข้าวโพดยังเป็นปุ๋ยให้อ้อยต่างหากครับผมตัดว่างไว้ตามร่องมันครับผมหญ้าก็บ่ขึ้นพร้อม มันให้ปุ๋ยดีอีกต่างหากครับผมแล้วก็ข้าวโพดเขาก็ได้กินพร้อมครับผม ผมก็อยู่อำเภอนายูงนะครับเนาะทางโรงงานเพิ่นก็ได้มาตั้งอยู่อำเภอสังคมครับผมกับบ่ไกลกันนะครับสำหรับการขนถ่ายบ่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าผมก็ใช้แค่รถลากบ่ถึง10โลมั้งครับผมก็ค่าใช้จ่ายก็ลดลงหลายครับผม เรื่องปุ๋ยเรื่องทุกอย่างที่เพิ่นได้มาซอยที่เพิ่นได้ส่งเสริมนะครับผมเป็นปุ๋ยอ้อยต่อหรือปุ๋ยรองพื้นอ้อยปลูกไม้นะครับก็โอเคดีนะครับผมว่าดีอยู่เพิ่นส่งเสริมดีครับผมณตอนนี้ผมว่าโอเคนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมถ้ามันผมมีพื้นที่อีกผมยังจะปลูกอีกอยู่นี่ ว่าจริงๆนะครับนะ